เมื่อวานได้ขุดเจาะบ่อบาดาลอย่างรวดเร็ว มื้อนี้ได้ช่างใหญ่กิตติมศักดิ์พี่โดนะครับ มาดูแลเรื่องการเอาน้ำในบ่อบาดาลขึ้นมาใช้เทิงโลก
แผนกน้ำ
แผนกน้ำ
แผนกผลิตน้ำ
ขายน้ำ
ขายน้ำ
น้ำลงมา
พวกนี้ ปั๊มพวกนี้บ่ได้กรอกน้ำหลาย แต่ว่าก็บ่เสีย
อันนี้เป็นการทำงานของวิศวกรสองคน
วิศวกร ปริญญากิตติมศักดิ์ดุษฎีบัณฑิต เอกลามกศาสตร์ โทกายภาพบำบัด
พวกนะ สาขาวิชาที่เพิ่นจบมา สำบายใจได้ สำหรับพี่โดเนาะครับ ไม่มีคำว่าธรรมดา Made in Italy พวกนี้เนี่ย